สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะครูแพรวจะพาพวกเรานะคะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมค่ะ แต่เอ๊ะการเขียนโปรแกรมนะคะ คืออะไร แล้วเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามครูแพรวมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูแพรวจะพาไปดูนะคะ ว่าการเขียนโปรแกรมนั้นคืออะไร สวัสดี เราชื่อหุ่นยนต์นะ เอ๊ะ แล้วทำไมนายไม่เหมือนเราเลยอ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นหุ่นยนต์สองตัวนั้นคุยกันหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ หุ่นยนต์สองตัวนั้นนะคะ เป็นหุ่นยนต์ที่ครูแพรวประดิษฐ์ขึ้นเองนะคะ ว่าแต่ว่าเจ้าหุ่นยนต์นี้มีชีวิตไหมนะ นักเรียนคิดว่ามีชีวิตไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เจ้าหุ่นยนต์นะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกิดจากการที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์นะคะ จะไม่สามารถทำงานได้เลย ถ้าเรานะคะ ไม่ออกคำสั่งสั่งมันเนาะ แต่การที่เราจะออกคำสั่งสั่งมันนั้นนะคะ เราจะสั่งในรูปแบบของการเขียนโปรแกรมลงไปนะคะ ป้อนข้อมูลลงไปให้มันทำงานตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ซึ่งไปดูกันเลยค่ะ ว่าเจ้าหุ่นยนต์ต่างๆนี้นะคะ จะทำงานได้ จะต้องใช้กระบวนการอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ต่างๆทำงานได้นะคะ เรามารู้จักกันก่อนนะคะว่าโปรแกรมนะคะคืออะไรนะคะ โปรแกรมนะคะก็คือคำสั่งนะคะที่เราสั่งออกไปนะคะ เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการเองค่ะ ซึ่งการจะเขียนโปรแกรมนะคะ ให้เจ้าหุ่นยนต์ต่างๆ สามารถทำงานตามที่เราต้องการได้นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่งค่ะ เราจะต้องเขียนขั้นตอนคำสั่งให้ชัดเจนนะคะ สอง ต้องระบุคำสั่งให้ชัดเจน สาม ก็คือเรียงลำดับคำสั่งให้ถูกต้องนะคะ ในการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องบอกเจ้าหุ่นยนต์ให้ละเอียดเลยนะคะ ว่าจะให้มันทำอะไรนะคะ ทำอย่างไรนะคะ แล้วก็จะทำอะไรก่อน อะไรหลังนะคะ เพื่อที่เจ้าหุ่นยนต์จะได้ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ สำหรับการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะมีรหัสคำสั่งค่ะ ที่จะสั่งให้เจ้าหุ่นยนต์สามารถเคลื่อนไหวไปมาหรือเคลื่อนที่ไปทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะคะ โดยรหัสคำสั่งนะคะ จะมีลักษณะเป็นลูกศรนะคะ ให้เคลื่อนที่ไปมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกศรชี้ขึ้นไปด้านบน แสดงว่าให้หุ่นยนต์เดินขึ้น ไปทางด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ลูกศรชี้ลงด้านล่างก็คือให้หุ่นยนต์อ่าเคลื่อนที่ลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็คำสั่งลูกศรชี้ไปทางซ้ายค่ะ ก็คือให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปทางซ้าย ลูกศรชี้ไปทางขวาค่ะ ก็คือให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปทางขวานั่นเองค่ะสำหรับการฝึกเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานนะคะครูแพรก็มีโปรแกรมที่จะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะคะ ก็คือโปรแกรม Scratch นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ฝึกเขียนโปรแกรมนะคะ โดยการที่เราจะสร้างตัวละครขึ้นมา หรือสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะออกคำสั่งนะคะ ให้มันเคลื่อนที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของเรานะคะ โดยจะมีชุดคำสั่งต่างๆ คอยสั่งมันอยู่นะคะยกตัวอย่างนะคะ ชุดคำสั่งแรกนะคะ ที่จะให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ สีฟ้าเลยนะคะ ลูกศรชี้ไปทางซ้าย แสดงว่าตัวละครที่เราสร้างขึ้นจะต้องเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะสองค่ะ ลูกศรชี้ไปทางขวาใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวละครที่เราจะให้เคลื่อนที่นี้จะเคลื่อนที่ไปทางขวาค่ะ แล้วก็สามค่ะ ลูกศรชี้ขึ้นด้านบน แสดงว่าตัวตัวละครนะคะ ก็จะต้องเคลื่อนที่ไปทางด้านบนนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ลูกศรชี้ด้านล่างนะคะ ก็แสดงว่าตัวละครจะต้องเคลื่อนที่ลงไปด้านล่างนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะคะ ขั้นพื้นฐานเลยนะคะ มาดูกันที่ตารางสีฟ้านะคะครูแพรก็มีชุดคำสั่งมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ อยู่ด้านล่างเนาะ โดยตารางสีฟ้านะคะครูแพรมีโจทย์ให้คือครูแพรสร้างเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็สร้างรูปไอศครีมนะคะ ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งใช่ไหมครูแพรมีโจทย์ให้พวกเรานะคะนำเด็กคนนี้นะคะ ไปหาไอศครีมนะคะ เราจะทำการเขียนให้เด็กน้อยคนนี้ไปหาไอศครีมได้ยังไงคะ ก็คือคำตอบนะคะก็คือเราจะต้องใช้ชุดคำสั่งที่เป็นลูกศร ชี้ไปทางขวามือนั่นเองค่ะ หนึ่งช่องนะคะ ก็จะได้ กินไอศครีมแล้วนะคะ มาดูตารางสีส้มกันบ้างนะคะ ครูแพรวนะคะได้ตั้งโจทย์ไว้ว่า ให้เจ้าเด็กน้อยนะคะ ผู้ชายคนนี้ เดินทางไปหาหนังสือเล่มสีเขียวๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นชุดคำสั่งที่ครูแพรวจะต้องใช้ก็คือ อ่าลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือนะคะหนึ่ง ช่องนะคะ ก็จะได้ หนังสือ ตามที่เราต้องการนะคะ มาดูกันที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ครูแพรวนะคะได้ตั้งโจทย์ไว้ว่าครูแพรวจะพาเจ้าเด็กน้อยคนนี้นะคะ ไปใส่แพมเพิร์สนะคะ แต่เอ๊ะ ครูแพรวจะเคลื่อนที่ไปยังไงนะ ใช่แล้วค่ะครูแพรวก็ต้องเขียนโปรแกรมใช่ไหมคะ โดยการที่ ช่องแรกครูแพรวจะต้องเลือก ชุดคำสั่งที่บอกให้เด็กน้อยคนนี้นะคะ เดินไปทางขวาหนึ่งช่องใช่ไหมคะ หลังจากนั้นครูแพรวก็จะให้เด็กน้อยคนนี้เดินลงไป ด้านล่างอีกสองช่องใช่ไหมคะหนึ่ง สองนะคะ ก็จะถึงจุดที่มีแพมเพิร์สพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นน้องคนนี้นะคะก็จะได้ใส่แพมเพิร์สตามที่ครูแพรวต้องการนะคะ ก็คือชุดคำสั่งที่ใช้นะคะก็คือ ลูกศรชี้ไปทางขวาหนึ่งอัน แล้วก็ลูกศรชี้ลงด้านล่างอีกสองช่องนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะครูแพรวกำหนดไว้ว่าจะพาเจ้าน้องหนูคนนี้นะคะ ไปกินนมนะคะ แต่เอ๊ะจะเดินทางยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ ครูแพรวก็เลือกใช้ชุดคำสั่งนะคะ เป็นลูกศรชี้ลงด้านล่างนะคะสองช่องนะคะ ดูตามครูแพรวได้เลยนะ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ จากนั้นครูแพรวก็เลือกลูกศรชี้ไปทางขวาอีกสองช่องนะคะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ น้องก็จะไปถึงจุดที่มีขวดนมใช่ไหมคะ ดังนั้นน้องก็จะได้ดื่มนมตามที่ครูแพรวต้องการแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นชุดคำสั่งที่ใช้ใน ภาพนี้นะคะก็คือ ลูกศรชี้ลงสองช่องนะคะ แล้วก็ ลูกศรชี้ไปทางขวาอีกสองช่องนั่นเองค่ะ แทนแทนแทนสำหรับวันนี้นะคะ ครูแพรวก็มีภารกิจนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ โดยวันนี้ครูแพรวนะคะกำหนดให้ นักเรียนนะคะ พาเจ้าน้องหนูคนนี้นะคะ ไปนอน อยู่ในเตียงนอนที่ครูแพรวเตรียมไว้ให้นะคะ แต่เอ๊ครูแพรวนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะใช้ชุดคำสั่งแบบไหนดี ให้นักเรียนนะคะ ช่วยครูแพรวหาเส้นทางไป พาน้องนะคะ ไปนอนที่เตียงนอนหน่อยนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ วาดรูปตารางนี้นะคะ ลงในสมุดนะ แล้วก็เขียนลูกศรให้ครูแพรวหน่อยนะคะ ว่าจะพาน้องไปนอนในเตียงนอนนี้ได้อย่างไรนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูแพรวด้วยนะคะ ว้า หมดเวลาแล้วสิ หมดเวลาแล้วสิ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณของครูแพรวนะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ